สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อดี
เบิ้ลปทุมราชครับผม
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอไมโครโฟนไปให้กับคุณผู้ชมในห้องส่งหน่อยดีกว่าอยากทราบความรู้สึกเพราะว่าเขาไม่ได้รู้นะว่าแขกรับเชิญเป็นใครทุกครั้งที่เรามาถ่ายทำรายการเนี่ย
ครับ อ๋อก็คือไม่ได้บอกเลยใช่ไหมครับ
คุณผู้ชมจะไม่รู้ขอไมโครโฟนหน่อยครับแถวหน้าเลยครับคนแรกเลยนะครับคือเมื่อกี้เบิ้ลออกมารู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจมากๆค่ะ
รู้สึก
จนพูดอะไรไม่ออก เบิร์ดคำสิเวาอะค่ะ
เบิร์ดข้ามซีเว่า
เป็นแฟนคุณเบิ้ลใช่ไหมครับ
เป็นแฟนค่ะอยากเป็นแฟนตัวจริงด้วยค่ะ
ชอบผลงาน
แต่คงเป็นไปไม่ได้
เนี่ย
เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสถามคำถามแทนใจอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเบิ้ลมากที่สุดครับ
เรื่องหัวใจค่ะ
คุณอยากถามเลยไหมครับถามว่า
อยากเลยค่ะ
ถามว่าไงครับ
ตอนนี้หัวใจอะค่ะ ยังว่างไหมคะ?
เปิดรายการด้วยคำถามนี้เลยนะครับ
จริงๆหัวใจผมมีประมาณ4ห้องครับผมก็จะมีให้ห้องหนึ่งให้คนคุย อีก3ห้องผมทุบให้เป็นห้องใหญ่ทั้ง3ห้องแล้วก็พร้อมที่จะรับทุกคนเข้ามาครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนี่ดีใจมากที่เราได้มีโอกาสมาคุยกันเนาะ
ครับผม
วู้ดดี้กับเบิ้ลเนี่ย ไม่เคยได้มีโอกาสร่วมงานกันเลยและเรามารู้จักกันครั้งแรกคุณจำได้ไหมว่าที่ไหน
ไม่เคยแล้ว ช่วงโควิดไหมครับที่เบิ้ลเล่น TikTok เยอะขึ้นแล้วก็เข้าไปเห็นการสัมภาษณ์ของพี่วู้ดดี้นะครับก็เลยทักหาพี่ครับเดี๋ยว
ครับใช่ใช่ใช่
คงมีโอกาสได้ร่วมงานกันนะครับผมก็ติดตามพี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตอบเรากลับมาครับก็กลายเป็นเส้นทางในวันนี้ที่ได้มาเจอกันก็ดีใจมากๆครับ
วันนี้พี่ดีใจมากที่ได้มีโอกาสคุยกับเบิ้ลนะครับ คือเป็นสิ่งที่รอคอยตั้งแต่เปิดรายการมาเราก็จะมีโพยของเราเลยนะบอกทีมงานว่าใครบ้างที่เราอยากจะคุยมากๆหนึ่งในนั้นก็เป็นเบิ้ลปทุมราชนะครับและดีใจมากที่เราจะได้มีโอกาสคุยกันหลายเรื่องมากในวันนี้
ครับ ครับ ครับผม
ซุปตาเดินดินพันล้านวิวรู้สึกยังไงกับฉายานี้
ฉายาที่ได้มาเราไม่ค่อยได้เป็นคนตั้งเองครับจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แฟนคลับตั้งนะครับจริงๆตอนเข้ามาในวงการครั้งแรกเขาจะเรียกเราว่าเน็ตไอดอลว่านาเพราะว่าเบิ้ลเนี่ยเกิดจากการดีดกีตาร์ที่เถียงนา
ครับ
แล้วก็อัดเพลงลงที่ Facebook แล้วก็จะมีคนมาแชร์สมัยนั้นจะมีเพจดังเพจหนึ่งชื่อว่า You Like Clip เด็ด
จำได้
แชร์ผมไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนเข้ามาติดตามจากคนกดไลค์10 คนเป็น30 คนเป็น100 คนจนทุกวันนี้เป็นหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็พอเราได้มาทำเพลงในวงการบันเทิงซึ่งเพลงแรกของผมชื่อเพลงว่าอ้ายมีเหตุผล ได้โด่งดังไปทั่วภาคอีสานแล้วก็มี FC ทางภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือก็เริ่มรู้จักก็จะเป็นเพลง100 ล้านวิวเพลงแรกของบริษัท
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าพอทำเพลง2เพลง3เพลง4มา100 ล้าน100 ล้าน100 ล้านเรื่อยๆในยุคนั้นนะครับซึ่งเป็นยุคที่ต้องบอกว่าการแข่งขันของ YouTube หรือก็นักร้องยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ด้วยใช่ครับก็เลยกลายเป็นว่าทุกเพลงเรารวมกันมันได้
ยังไม่มี
1,000 ล้านวิว ทางผู้ใหญ่นะครับทางเฮียฮ้อของ RS ก็เลยตั้งฉายาว่าคุณคือซูเปอร์สตาร์เดินดินที่มียอดวิวพันล้านวิวคนหนึ่ง
ครับ
ก็เลยได้ฉายานี้มา
ซูเปอร์สตาร์นะฮะเดินดินพันล้านวิวคนนี้ชอบมากที่สุดนั่นก็คือการเล่น TikTok ครับ เห็นเข้า TikTok บ่อยมากใช่ไหมฮะใช่ไหมแล้วแต่ละคลิปของเขานี่สนุกสนานคือได้พลังเยอะมากจากแค่ดูคลิปของเบิ้ลเนี่ยก็คือมีความสุขแล้วแต่หลังๆเนี่ยจะเห็นหลานใช่ไหมครับชื่อน้องอะไรครับ
ครับ ชื่อมินตราครับชื่อมินตรา
มินตรานะครับเป็นใครครับ
มินตราเป็นลูกของพี่สาวครับเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ผู้ที่เห็นคลิปหนึ่งที่เบิ้ลถ่ายคู่กับมินตราเดี๋ยวให้ดูกันนิดหนึ่งนะครับไปชมกันครับ
จังอ้ายก็มีหัวใจ อ้ายน้ำตาไหล
มีคลิปนี้ล่าสุดด้วยนะอันนั้นฮาด้วย
ยามถือเจ้าทิ่มลงคอ
ไม่เรียกชื่อเบิ้ล
สร้างบ่เคยนอกใจวันทอง แล้วคุณแผนจังน้องเฮ็ดได้คือกับอ้าย
น่ารัก
บ่
แล้วก็แบบโดนมนต์สะกด เป็นอะไร คือใครที่เป็นหลานผมนี่คือโตมานี่ไม่ต้องกลัวมีโรคมีภัย
ไหนเรียกเบิ้ลดิเบิ้ล
เพราะได้ภูมิต้านทานดีมาก
นี่ดูนี่ดูนี่
เบิ้ล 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 เรียกเบิ้ลลอลิงลอลิงอ่ะเบิ้ลไม่ใช่บัฟ เรียกเบิ้ลก่อนไม่งั้นไม่ปล่อย เรียกเบิ้ล เบิ้ล เบิ้ลลอลิงไม่ใช่บอใบไม้ลงท้ายสระเอบอใบไม้สระอีไม้โทลอลิงเรียกว่าเบิ้ล เบิ้ล
น่ารักมากเลย
คือด้วยความที่เขาเป็นเด็กครับเขาอาจจะพูด
น่ารักมากเลย
เบิ้ลไม่ได้ครับแบบบ๊อบบ๊อบบ๊อบเราก็เลยแกล้งเขาว่าเรียกให้มันถูกต้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะเจอผมจะร้องไห้ตลอด ชอบเล่นชอบหยอก
เห็นแล้วอยากมีลูกกับเขาบ้างไหม
ถามว่าอยากมีไหม ก็อยากมีนะครับอยากเห็นลูกตัวเอง ประสบความสำเร็จหรือว่าชอบแล้วทำอะไรที่มัน เป็นอาชีพที่ใช่ในแบบที่เราทำในปัจจุบันแต่ถามว่าณตอนนี้คือเราอายุเท่านี้นะครับถ้าเรายังมีเวลาให้ลูกไม่ถึง 70% เราคงยังไม่พร้อมที่จะมี
เพราะตอนนี้ก็ยุ่งกับงานด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
คือนอกจากเป็นศิลปินเป็นนักร้องแล้วเป็นพิธีกรแล้วด้วยนะครับพี่ติดตามนะลูกทุ่งไอดอลสนุกมากสนุกมากจริงๆไหมสนุกมากรู้ว่า
ครับ คือ
มันไม่ได้ง่ายนะรายการนี้ใช่ป่ะ
เป็นพิธีกรที่ผมไม่ได้เตรียมตัวผมต้องบอกว่าขอบคุณทีมงานทุกคนที่มั่นใจในตัวผมมากคือวันแรกที่ผมพี่ที่ฟังผมนะผมเป็นคนที่พูดไทยยังไม่ชัด
ครับ
ผมยังมีสำเนียงของอีสานติดมาอยู่เพราะฉะนั้นผมบอกว่าพี่จะให้ผมเป็นพิธีกรอ่ะพี่รู้ได้ไงผมจะทำได้ เขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการให้มันดีที่สุดแต่เขาต้องการให้พิธีกรคนนั้นออกมาในแบบที่เบิ้ลเป็นเบิ้ล ผมก็เลยงั้นถ้าคิดว่าเป็นรายการ comedy แล้วพิธีกรแบบผมสามารถสนุกตลกได้ผมพร้อมครับปรากฏว่า ซีซั่นแรกมันออกมาเรตติ้งดีมากๆเขาก็เลยจ้างต่ออะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยก็ต้องทำแต่ถามว่าพอได้ทำมันจริงๆมันก็มีความสุขมันเป็นงานที่ท้าทายผมก็เลยรู้สึกว่าคนเราเกิดมามันต้องมีสิ่งที่อยากจะทำและก็สิ่งที่ต้องทำเพราะฉะนั้นเราจะทำแค่สิ่งที่เราถนัดตลอดไปไม่ได้มันต้องมีสิ่งที่มันท้าทายบ้างก็เลยเป็นงานพิธีกรก็ถือว่าชื่นชอบเหมือนกันครับ
พูดดีมากเลยนะครับ เกิดมาเรามีสิ่งที่เราอยากจะทำและสิ่งที่ต้องทำ
ครับ
เมื่อเรารู้ว่าหน้าที่ของเรา มันเป็นแบบนี้เราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกได้อย่างง่ายขึ้นและก็สบายขึ้นเลยนะเป็นผู้จัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดของภาพยนตร์นะครับก็คือหนังใหญ่ที่ฉายในเมเจอร์ครับแล้วก็ละคร แล้วก็เป็นเบื้องหลังโปรดิวเซอร์เพลงแล้วก็เป็น ทำบริษัทเล็กๆในการทำซีรีส์แล้วก็เพลงด้วยครับ
เรามาเจอเบิ้ลในวัยนี้นะครับขอย้อนกลับไปนิดนึงเพราะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมฮะ
ผมอยากจะบอกว่าเวลาคือแฟนคลับจะมีอยู่ประมาณ 30% ที่เพิ่งเข้ามาติดตามเราในช่วงที่เรา เป็นเบิ้ลปทุมราชในปัจจุบันแต่ก็จะมีอีกประมาณ 60% ที่รู้จักผมตั้งแต่ผม ดีดกีตาร์อยู่เถียงนาซึ่งณตอนนั้นผมต้องยอมรับว่าผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาเป็นนักร้องหรือว่าเป็นเบิ้ลปทุมราชในแบบที่ทุกคนเห็นทุกวันนี้เลย ผมคิดแค่ว่าผมอยากจะร้องเพลงอยากจะมีเงินอยากจะคือคนเราเวลาที่มีความฝันเนี่ย มันจะรู้สึกว่าอยากจะเร็วกับมันอยากจะเห็นอยากจะสัมผัสอยากจะเข้าไปใกล้ที่สุด
ครับ
ถึงมันจะร้อนมันจะหนาวมันจะเย็นเท่าไหร่ก็คืออยากจะเห็นอยากจะสัมผัสแต่ใครจะรู้ว่ากว่าจะมาเป็นคนที่มั่นคงและมีสติมีสมาธิขนาดนี้เนี่ย ผมเริ่มต้นจาก ใช้คำว่าติดลบดีกว่าครับชีวิตตอนนั้นคือผมจะไม่โทษครอบครัวตัวเองไม่โทษเพื่อนไม่โทษทีมงานเพราะว่าพ่อของผมจนถึงปัจจุบันนี้พ่อผมยังทำงานเลี้ยงวัวเผาถ่านพ่อไม่เคยอยากใส่ชุดที่สวย ทุกครั้งที่เราเปิดเพลงคำสอนของพ่อที่เราแต่งให้พ่อเราจะร้องไห้ทุกวันมันจะมีภาพเก่าๆกลับมา
อ้ายมีเหตุผล
ใช่ใช่เป็นเพลงแรกครับในชีวิต
หมายถึงว่าเวลาเปิดเพลงนี้แล้วจะนึกถึงหน้าพ่อ
มันจะนึกถึงหน้า พ่อกับแม่หรือว่าความรู้สึกเก่าๆที่เราสู้ครับเพราะว่าตอนนั้นคือ ช่วงที่ผมอายุ 15-16 ผมเกเรมากๆตีรันฟันแทงหน้าเวทีหมอลำ เรียนปีหนึ่ง4โรงเรียน
ครับ
ก็คือเรียนกศน.ปทุมราชไม่จบย้ายเข้าไปเทคนิคอำนาจเจริญเรียนปทุมราชก็ไม่จบคือในปีเดียวเขาเลยย้ายไปอยู่ราชบุรีล้างเครื่องมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่พเนจรมาก ถ้าเกิดว่าเวลามีเวทีหมอลำเราจะไปเราจะเมาเหล้าแม่พ่อห้ามก็ไม่ยอม เคยวิ่งแล้วก็เคยขี่มอเตอร์ไซค์หนีลูกปืนคือยิงเฉียดหัวอะไรในงานลอยกระทงที่อำเภอปทุมราชตอนนั้นคือเป็นงานประเพณีคือแบบไล่เขาไล่ยิงกันนะฮะ
ฮะ เออ
เราก็ขี่หนีแล้วผมก็พารถล้มเข้าชนกับโรงสีข้าว แขนฉีกแบบแผลแต่ว่าก็ไม่บอกพ่อกับแม่
อืม
แล้วก็เคยประสบอุบัติเหตุเมาเหล้ามาจากเตะฟุตบอล
อืม
ชนท่อแบบ ใกล้กับเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีคนอีสานหน้าบ้านเขาจะมีหนามรั้วใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีประตูบ้านเล็กๆปรากฏว่าผมอ่ะถลายลงไปตำอีสานไปตำ <laughs> ไปชนกับท่อรถตัวกระเด็นเข้าไปหน้าบ้านคือทุกคนที่เห็นผมตอนนั้นเขาบอกว่า คิดว่าเบิ้ลตายแล้วเพราะตอนนั้นคือถ้าเบิ้ลกระเด็นเข้าไปในรั้วหนามอ่ะ
อืม
ผมจะ ร่างกายฉีก
อืม